รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ถึงช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลค่ะ ตอนนี้แอบยิ้มตลอดเวลาว่าเหมือน เอ้ย เราก็แบบใช้ถูกมากขึ้น มีความภาคภูมิใจกับการใช้ภาษามากขึ้นนะคะ แม้กระทั่งการใช้สำนวนต่าง ๆ เองนะคะ ก็มั่นใจมากขึ้น ก็อยากให้อาจารย์เปิ้ลมาเสริมความมั่นใจแบบนี้ตลอด ๆ นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวเป็นนักเรียนนะคะ วันนี้จะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันดีคะ
วันนี้จะพามาให้เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบชื่นใจกับความเป็นภาษาไทยอะค่ะ
ค่ะ
ในหัวข้อที่ว่าลักษณะเฉพาะของภาษาไทย เราเนี่ยใช้ภาษาไทยกันทุกๆวันเนาะ
อืม
เราอาจจะไม่ได้เห็นความพิเศษ ความเฉพาะของภาษาไทยของเรา
ค่ะ
วันนี้จะมาเน้นให้เห็นเลยว่าภาษาไทยของเรามันมีเอกลักษณ์แล้วมันดียังไงเดี๋ยวถ้าจะได้เจอชาวต่างชาติหรือว่าแม้แต่คนไทยด้วยกันเราจะได้แบบยืดอกได้เลยว่าภาษาไทยของเราเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนภาษาอื่นนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนภูมิใจค่ะ ข้อแรกเลยนะคะหนึ่งก็คือเรามีอักษรเป็นของตัวเองค่ะพี่นิตาเรามีพยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวเลขที่เป็นของเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไม่ต้องหยิบยืมตัวอักษรมาจากชาติใดๆนะ
พูดจริง
อันนี้เรียกว่ามีความเป็นเอกราชทางภาษา
อืม
เรามีตัวอักษรไทยมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วนะคะ ตั้งแต่พศหนึ่งแปดสองหกนู่นยาวนานมาก
<chuckles> นานจริง
เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่
ๆค่ะ
เป็นรากเหง้า เป็นวัฒนธรรมทางภาษาที่มีมาอย่างยาวนานมากค่ะในข้อแรกเลยอืม
อืม เราก็เก่งที่สื่อต่อกันมาได้นะคะ <chuckles>
ใช่เราก็โอเคมันอาจจะมีการดัดแปลงมาตามยุคตามสมัยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
จนมาเป็นตัวอักษรกับตัวเลขที่เราใช้อยู่เนี่ย แต่ความน่าภูมิใจก็คือเรามีเป็นของเราเอง เราไม่ต้องยืมคนอื่นค่ะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะข้อที่หนึ่งเลย
อืม อืม
ข้อที่สองค่ะ ภาษาไทยของเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำเพื่อแสดงหน้าที่นะ สมมุติอ่ะพูดง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเราจะบอกเพศ เพศหญิงเพศชายเรามีคำบ่งบอกค่ะ หญิงสาวชายหนุ่ม ชายแก่เนี่ยเรามีบอกหมดเลยว่าเพศไหนนะคะ ไก่ชน ไก่ ไก่ชนก็คือไก่ตัวผู้เนาะแม่พันธุ์ก็คือตัวเมีย
ค่ะ
เรามีคำที่บ่งบอกเพศชัดเจน
อืม
นอกจากเพศแล้วเนี่ยยังมีคำแสดงพจน์หรือจำนวนนะเช่นโขลงช้าง
อืม ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ตัวเดียว
อา เป็นโขลง
กองทหาร แสดงว่าไม่ได้มีทหารคนเดียว
ค่ะ
เสื้อหลายตัว มีคำว่าหลายประชาชนมากก็คือไม่ใช่คนเดียว
อืม ค่ะ
นี่คือแสดงจำนวนนะคะ แล้วก็ยังมีคำที่แสดงการกหรือแสดงหน้าที่ด้วย อย่างเช่นเราเรียงประโยคบอกว่าฉันไปหาเขาอย่างเงี้ย ฉันเป็นประธานเขาเป็นกรรม แต่ถ้าเราสลับประโยคเป็นเขาไปหาฉัน
อืม
เขาจะเป็นประธาน ฉันจะเป็นกรรม แสดงหน้าที่ชัดเจน โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปคำเลย สะกดก็สะกดหน้าตาแบบนี้ ลองไปเปรียบเทียบกับภาษาอื่นๆค่ะ ปัจจุบันอดีต
อืม
อนาคต เปลี่ยนรูปไปนะแต่ในภาษาไทยไม่ต้องนะ
อืม
อย่างบอกว่ากินข้าวเนี่ย กินวันนี้ พี่นิตาก็ใช้คำว่ากิน
ค่ะ
พี่นิตาจะกินเมื่อวานพี่นิตาก็ใช้คำว่ากินถูกป่ะ
ก็ใช่ ใช่ค่ะ
เออแต่เรามีคำบ่งชี้ที่จะบอกกาลบอกเวลาค่ะมีคำว่าเมื่อวานมีคำว่าพรุ่งนี้มีคำว่ามะรืนมีคำว่าเมื่อวานซืนมาเรื่องเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืม
เนี่ยคือลักษณะเฉพาะของเราเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคือลักษณะเฉพาะนะภาษาอื่นเขาไม่มีเหมือนเรานะหรือเรามีคำกริยาที่บ่งบอกอย่างเช่นเราบอกว่าเรากำลังทำการบ้านอยู่เรากำลังกินข้าวเรากำลังอ่านหนังสือเรามีคำว่ากำลังเราไม่ต้องไปเปลี่ยน verb ของเราให้เป็น ing เหมือนภาษาอังกฤษ เอ
<chuckles> ค่ะกำลังกิน
อนึกออกป่ะ
อะค่ะ
อืมเราไม่ต้องเติม
อืม
ed ด้วยอ่ะก็เป็นอดีตอ่ะนี่คือลักษณะของเรานะเป็นลักษณะเฉพาะนะคะหรือคำแสดงอารมณ์ที่เขาเรียกว่าคำแสดงมาลาเนี่ยเราก็จะมีคำที่บ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกโปรดสินะเถอะคงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมีคำเนี่ยสามารถใส่เข้าไปในรูปประโยคได้เลยเพื่อที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกของเราอ่านี่คือลักษณะเฉพาะนะ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
ข้อที่สามค่ะคำไทยแท้ของเราเนี่ยจะเป็นคำพยางค์เดียวสังเกตเลยและส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองด้วยนะคะอย่างเช่นคำเรียกเครือญาติอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคำเกี่ยวกับธรรมชาติเช่นฝนน้ำป่าเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
คำเกี่ยวกับเครื่องใช้เช่นมีดเสียมจอบพระนี่พวกนี้เป็นคำพยางค์เดียวซะเยอะและคำพยางค์เดียวเหล่านี้ค่ะถ้าเป็นคำไทยแท้นะจะสะกดตรงตามมาตรา
อืม ค่ะ
ก็คือสะกดด้วยแม่อะไรก็ใช้ตัวพยัญชนะตัวนั้นเลยอย่างเช่นสะกดด้วยแม่กกก็สะกดด้วยกอไก่อย่างเช่นคำว่าจิกคำว่าแตกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคำที่เรายืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ยบางทีเรามีการเปลี่ยนสะกดด้วยสอฤาษีบ้างสอศาลาบ้างถอฐานบ้างอันนั้นเนี่ยไม่ใช่คำไทยแท้นะคะคำไทยแท้จะต้องสะกดตรงตามมาตราซึ่งมีแปดแม่นะพี่นิตามีแม่กกแม่กดแม่กบแม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลนะคะอันที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะอันนี้คือลักษณะคำไทยแท้นะอีกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะคะสระของเราอ่ะพี่นิตามันสามารถวางเอาไว้รอบพยัญชนะได้หมดเลยนะหน้าก็ได้หลังก็ได้บนก็ได้ล่างก็ได้หรือจะอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้อยู่หน้าอยู่บนก็ได้
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ จริง ค่ะ
อยู่ได้หมดเลยล้อมรอบเลยตัวพยัญชนะของเราอะค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษนะเราเขียนกันทุกวันจนแบบชินแล้วอะเราก็ไม่ได้มาสังเกตว่าเออมันสามารถอยู่ได้ทุกที่จริงๆ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ภาษาไทยก็มีมีวิธีการสร้างคำเยอะมากถ้าเป็นการสร้างคำในภาษาไทยเขาจะพูดถึงสามลักษณะก็คือซ้อนซ้ำแล้วก็ผสมซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าละเอียดไปทีละตอนละกันนะคะอย่างเช่นคำซ้อนเนี่ยก็คือมีทั้งซ้อนเสียงและซ้อนความหมายเนาะอย่างเช่นซ้อนเสียงก็แปดเปื้อนมอมแมมเยอะแยะนะหรือซ้อนความหมายเช่นความหมายใกล้เคียงกันเอามาซ้อนกันเช่นบ้านเรือนอย่างเงี้ยบ้านกับเรือนก็คล้ายกันเหมือนกันไร่นาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือการสร้างคำแบบไทยนะ
ค่ะ
อันนี้คือซ้อนเนาะส่วนซ้ำก็คือคำที่ใช้ไม้ยมกค่ะพี่นิตาเร็วๆพี่นิตา
อืมๆ เร็ว ๆค่ะ
เร็วๆมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆน้องๆเนี่ยก็คือคำซ้ำนะคะส่วนถ้าเป็นคำประสมเนี่ยมีเยอะมากในภาษาไทยก็คือเอาสองคำที่ความหมายคนละความหมายกันมารวมกันแล้วเกิดเป็นความหมายใหม่อย่างเช่นน้ำแข็งอย่างเงี้ยน้ำคำนึงกับแข็งคำนึงเอามารวมกันเกิดเป็นลักษณะของน้ำที่เป็นรูปเป็นก้อนใช่ไหมคะคงตัวคงรูปมีความเย็นเงี้ยคือลักษณะของคำประสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่ขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็เป็นการสร้างคำในภาษาไทยเนาะ ส่วนถ้าเป็นสร้างแบบยืมภาษาต่างประเทศก็จะเป็นพวกสมาสนธิที่ยืมบาลีสันสกฤตแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยค่อยๆละเอียดไปทีละเรื่องนะคะ
อืม ค่ะ มีอะไรให้เรียนรู้
แล้วก็ข้อ
ค่ะ
ใช่มีเยอะมาก แค่หัวข้อลักษณะเฉพาะของภาษาไทยเนี่ยก็สามารถแยกเป็นหัวข้อย่อยๆได้ เดี๋ยวเอาไว้เอาเอามาฝากอีกนะคะ อันนี้ข้อที่เจ็ดค่ะ
อืม
ภาษาไทยเนี่ยจะเรียงคำขยายวางไว้หลังคำที่ถูกขยายเลย คือถ้าต้องการจะขยายอะไรจะอยู่ติดกันไปเลยค่ะ เช่นรถโรงเรียน โรงเรียนก็ขยายคำว่ารถอย่างเงี้ย เรือหางยาว หางยาวก็ขยายว่าเป็นเรือประเภทไหนนะคะ หรือว่าผอมกระร่องคำว่ากระร่องก็คือขยายคำว่าผอมนะคะเปรี้ยวเข็ดฟันเข็ดฟันก็ขยายคำว่าเปรี้ยวในลักษณะในภาษาไทยเนี่ยคำที่ขยายจะอยู่ติดกับคำที่ต้องการขยายเลยนะคะ
อืม ค่ะ
จะเห็นชัดเจนมากเนาะแล้วก็คำในภาษาไทยเราเนี่ยหนึ่งคำมีความหมายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่าขันคำเดียว ประโยคนี้พี่จาลองดูสิพี่ขันน้องที่พอได้ยินไก่ขันก็ขวัญอ่อนจนทำขันหล่นจากมือสามขันเนาะ
ค่ะ อืม
เขียนเหมือนกันเลยแต่คนละความหมายใช่ป่ะพี่ขันน้องก็คือพี่ขบขันน่ะเนาะพอได้ยินไก่ขันก็เป็น
ใช่ ก็ไก่ขันอืม
เอ่ออาการกริยาของไก่ใช่ป่ะทำขันหล่นหล่นจากมือขันก็คือภาชนะตักน้ำนี่คำในภาษาไทยหน้าตาเหมือนกันเขียนเหมือนกันออกเสียงก็เหมือนแต่
ค่ะ ภาชนะ อืม ค่ะ ออกเสียงเหมือนกัน อืม
คนละความหมายกันข้อที่เก้าค่ะภาษาไทยเป็นภาษาดนตรีเพราะว่าเรามีเสียงอะไรเพราะเรามีเสียงวรรณยุกต์
ค่ะ โด เร มี ฟา ซอล อา วันนี้ด้วย
อ่าเรามีเสียงวรรณยุกต์อ่ะมันเป็นเสียงสูงต่ำนะคะเพราะฉะนั้นภาษาไทยของเราก็เลยเปรียบถูกเปรียบเปรยว่าเป็นภาษาดนตรีเนาะมีความไพเราะน่าฟังมากเราสามารถที่จะผันวรรณยุกต์อ่ะกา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 ปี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 อย่างเงี้ยไปได้เลยนะคะห้าเสียงด้วยกันแล้วก็มันจะช่วยทำให้เราเวลาที่เราไปเรียนภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะคนไทยจะออกเสียงภาษาต่างประเทศอื่นได้ได้ชัดเจนนะเพราะว่าเรามีวรรณยุกต์เยอะไงถ้าภาษาไหนวรรณยุกต์น้อยแล้วมาเรียนภาษาไทยเนี่ยเหนื่อยนะ
โอเค ค่ะ อืม
<laughs> เพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าไม่ไม่คุ้นเคยกับวรรณยุกต์ที่เยอะขนาดเราแต่พอเราวรรณยุกต์เยอะอยู่แล้วแล้วเราไปเรียนภาษาที่วรรณยุกต์น้อยกว่าเราเนี่ยเราออกเสียงได้ชัดมากนะคะอ่านี่ก็เป็นที่มาของภาษาดนตรี
อืม ค่ะ ตอนแรกนี่คิดว่าเหมือนหลาย ๆ คนจะบอกว่าเราไปเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น อะไรเงี้ย มันยาก มันมีตัวอะไรที่แบบภาษาเกาหลี อะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วภาษาไทยก็ยากไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน ใช่ไหม
โอ้ภาษาไทยยากจริงค่ะ <laughs> ยากนะยากมากเลยแค่เดี๋ยวข้อสุดท้ายที่จะพูดถึงอะเรื่องของคำราชาศัพท์เนี่ยค่ะคำที่แบ่งตามระดับชั้นของสังคมอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะกินเนี่ยคนธรรมดากินก็กินธรรมดาแล้วเรายังมีคำสุภาพด้วยนะกินทานรับประทานใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นเจ้านายเจ้านายใช้เสวยนะอ่าแล้วถ้าเป็นพระพระใช้ฉันนะ
อืม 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 ๆ ค่ะ <chuckles>
ไม่เหมือนกันนะแล้วยังมีคำที่เป็นคำแบบภาษาปากภาษา ไม่เพราะอีกอะเหงือบ
อืม
<laughs> อุ้ยหลายคำเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ใช่ไหม
อืม <chuckles>
<laughs> ที่เกี่ยวกับคำว่ากินอ่ะเออมันก็มีอีกหลายคำนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่สอนชาวต่างชาติเนี่ย เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะ เพราะเวลาเขาเข้าโรงอาหารเนี่ยเขาไปเจอคำว่ากินที่แบบเพื่อนๆนักศึกษาคุยกันอ่ะ
อืม
เอ๊ะเด็กก็จะแบบไม่เหมือนกับที่อาจารย์สอนเรานี่ ไหนลองมาคุยกับอาจารย์ดูซิว่าคำนี้แปลว่าอะไร โอ้โห ตกใจเลยมาพูดคำนี้ในห้องเรียนไม่ได้ เนี่ยต้องต้องคอยสอนเรื่องของระดับภาษากับเขาค่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะ เรื่องของคำราชาศัพท์ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเราชาติอื่นไม่มีค่ะ ชาติอื่นไม่ว่าจะเป็นคิงเป็นควีนเขาก็ใช้คำคำศัพท์คำเดียวนั่นแหละ
ค่ะอืม
แต่ของเราไม่ได้เนาะอืมแล้วก็
มีเรื่องราวให้เรียนรู้กันเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเดี๋ยวนะมีอีกสองข้อนะที่เป็นลักษณะเฉพาะของเราก็คือภาษาไทยจะมีการเรียงลำดับคำเข้าประโยคอย่างเป็นระบบค่ะ
อืม
คือเรียงประธานกริยากรรม หรือกรรมกริยาประธานอะไรอย่างเงี้ยหรือเอากริยาวางไว้ข้างหน้าก็ได้ชัดเจน ถึงแม้ว่าจะวางตำแหน่งผิดเนี่ยอ่ะโอเคความหมายอาจจะผิดเรียงรูปการเรียงประโยคอาจจะผิดไวยากรณ์ผิดแต่ยังไงก็เข้าใจเข้าใจนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกข้อนึงค่ะ ข้อสุดท้ายแหละภาษาไทยของเราจะมีลักษณะนาม
ค่ะ
ก็คือนามบอกลักษณะค่ะ เช่นแหวนสองวง
อืม
ขลุ่ยสองขลุ่ยสองเลารถห้าคันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะไม่ไม่ใช่แค่อันตัวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะ เรามีลักษณะนามเยอะมาก
<chuckles> ค่ะ เหมือนที่บอกว่าช้างเป็นโขลง
นะคะ เพราะฉะนั้น ใช่ควรจะใช้ให้ถูกนะ
อืม ค่ะ แต่บางอันก็จะไม่รู้ ตอนนี้ก็จะรวม ๆ กันไปหมดนะคะ หนึ่ง อัน หนึ่งชิ้น <chuckles> อืม
หนึ่งตัว เรียกเป็นอันเป็นตัวไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือลักษณะเฉพาะที่เรามี เราต้องพยายามใช้ให้ถูกต้องเพื่อที่จะรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของไทยเอาไว้ให้ได้ค่ะ
ค่ะ อย่างแค่แบบง่าย ๆ ใกล้ตัว ดินสอ
แท่ง
อา
เอาให้ถูกนะ
ปากกา <laughs>
<laughs> เอาให้ถูก
เชื่อว่ามีคนผิด จริง ๆ ปากกาเป็นด้าม ดินสอเป็นแท่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เวลาพูดเร็วๆก็เอาปากกามาอันนึงสิ
อา ถูกค่ะ
ทั้งแท่งทั้งด้ามหายหมด
จะเป็นประมาณนั้น แล้วมันจะมีความ
ไม่ได้นะคะ
มีความที่เหมือนเราติดการวางประโยคแบบชาวต่างชาติอะค่ะ เหมือนกับว่าเราต้องมีประธาน กรรม กริยา ใช่ไหมคะ แต่เราก็จะไปติดว่า เหมือนตอนนี้อย่างการพาดหัวข่าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาจำนวนขึ้นหน้าแทน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ อันนั้น อันนั้นไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทยที่ถูกต้องเนาะ แต่ว่า
ค่ะ
พอเป็นภาษาที่เฉพาะวงการอ่ะ เขาจำเป็น
อืม
เขาจำเป็นต้องทำแบบนั้น หนึ่งคือพื้นที่ของเขามีราคา
ค่ะ
ถูกไหม พื้นที่เนี่ย ตัวใหญ่ตัวเล็กมีราคาหมด แล้วแถมยังต้องเน้นทำให้คนอ่านเขาตื่นตาตื่นใจใช่
อยากอ่าน อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเหตุผลของเขา
อืม ค่ะ อา
อ่าเรา เราที่เป็นผู้ใช้เราต้องรู้ว่า อ่ะ ถ้ารูปประโยคแบบเนี้ยมันใช้เฉพาะภาษาหนังสือพิมพ์เท่านั้นนะ แต่ถ้าเรามาเขียนเป็นภาษาที่ถูกต้องเป็นภาษาเขียนเนี่ย เราจะไม่เขียนแบบนั้น
นี่ไง เราก็จะติดภาพนั้นไปนะคะ แล้วก็จะพูดแบบนั้น
ต้องแยกให้ออก
เนี่ยแหละค่ะ ต้องคอยมาสะกิด คอยมาเตือนกันเยอะ ๆ นะคะ วันนี้ท่านอาจารย์เปิ้ลได้มาบอกแล้วว่า หลักภาษาไทยที่เป็นภาษาที่เราภาคภูมิใจ มีอะไรกันบ้าง ซึ่งอันนี้แหละเราก็จะอาจจะแบบมาสัปดาห์โน้นสัปดาห์นี้หยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาฝากกัน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอยากจะฝากประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะ ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดรับสมัครน้องๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าการมาสมัครของเรานั้นเนี่ยไม่ต้องสอบด้วยนะ แค่สัมภาษณ์อย่างเดียวก็สามารถที่จะมาเข้าเรียนได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเรียนเนาะ ค่าเทอมเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ แถมมหาวิทยาลัยของเราอยู่ใจกลาง ใจกลางเมืองเลยนะ อยู่แถวๆสี่แยกบ้านแขกค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางสะดวก น้องๆที่อยู่ในละแวกกรุงเทพและปริมณฑลก็สามารถมาสมัครได้นะคะ หรือน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากที่จะมาเปิดโอกาสทางการศึกษาที่กรุงเทพก็อยากให้มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทีนี้สาขาวิชาต่างๆค่ะของที่คณะของอาจารย์เปิ้ลนะคะ จะแบ่งเป็นทางภาคมนุษยศาสตร์ ก็จะมีสาขาวิชาภาษาไทยที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่นะคะ มีสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ มีทั้งแบบสำหรับนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็จะมีภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ มีนาฏศิลป์และการแสดงอันนี้เป็นวุฒิครูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีทางด้านศิลปกรรมนะคะ ก็จะมีการออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีตอนนี้สาขาใหม่เลยเพิ่งกำลังจะเปิดนะคะ ก็คือสาขา street art ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบวาดรูปลงชุมชนนะ
อืม
เราจะไปสร้างสรรค์งานศิลปะกันที่ชุมชนนะคะ ไปวาดกำแพงนะคะ ไปวาดระเบียงหรืออะไรต่างๆ เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนนะ ก็สามารถมาเข้าเรียนในสาขานี้ได้นะคะ ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์ค่ะ ก็จะมีสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะ นิติศาสตร์สำหรับนักนักกฎหมายค่ะ แล้วก็มีการจัดการชุมชนด้วยนะคะ น้องๆคนไหนสนใจติดต่อได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเข้า Facebook ฮูโซคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
น่าสนใจมากนะคะ ห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่มาพร้อมกับเดือนใหม่พอดิบพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าอาจารย์เปิ้ลจะมีอะไรมาฝากกันนะคะ
ได้เลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี